โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ผมก็เพิ่งจะสร้างเซิร์ฟมาเองนะครับ ก็แหลกๆหน่อยละกัน เกมมันไม่ค่อยลื่นนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาอยู่รอด อี พี หนึ่ง นะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะมันแหลกแหลกแหลกในนี้มีอะไรบ้าง มีโอ้ใช้ได้นะ เอาเป็นว่า ผมจะขุดหินนี้ย้ายบ้านมาอยู่ฝั่งนี้เลยละกันโอเคครับ อย่างแรกเราไปหาไม้กันเลย ไม้นี่ก็หายากนะ เราต้องการไม้ขาวอ่ะ ผมชอบไม้ขาวนะครับ ไม้ขาวมันสวยดี เวลาสร้างบ้านมัน มันรู้สึกสวยกว่า มันจะเป็นป่าไปแล้วนะฮะตัดไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหรือยาวก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ดูๆกันไปนะครับใครที่ไม่ชอบก็อย่าด่าแล้วกันนะครับ ก็แค่อย่าดูก็พอนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะได้ถ่ายคลิปมาทำถ่ายหน้าตัวเองเท่าไหร่นะ ก็ได้แต่ถ่ายเกม ไม่รู้ก็เพราะว่ามันไม่รู้มันจะทำอะไรดีเวลาถ่ายหน้าตัวเองนะ ก็เลยมาถ่ายเกมเล่นนะ ดีที่สุดแล้วนะ เหมือนว่าจะเจอไฟไหม้ป่านะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ หนึ่ง สอง ชึบ นั่นไงครับ ใครมันเผาป่าเนี่ย อ๋อ ลาวา ว่างั้นเถอะ ก็น้ำไหม้ไปทั่วเลย ไหม้ให้ทั้งต้นเลยนะ โอเคงั้นเราก็ได้ไม้มาเยอะแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่า แหลกมากเลยนะตอนนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้ผมไม่ได้โกง โอเค เราจะทำ ชึบ ที่ตัดที่ขุดหินมาก่อนเลยนะครับ อย่างแรก เรามาขุดอันนี้กันดีกว่านะครับ เวลาตกน้ำก็จะได้เล่น ตกน้ำมันจะได้ขึ้นได้นะครับ โอเคครับ เรามาขุดหินกันเลย ดูช่วยนะดูช่วย เดี๋ยวนะ อ๋อ คิดว่าขุดแล้วได้สองอัน โอเค ปราสาทผมก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ มันแค่สูงที่สุดเฉยๆ ไว้ชมวิวแค่นั้นเลยนะ โอเค โดดน้ำเล่น แล้วก็กลับ ตอนนี้ผมก็มีหมู สิบสองอัน เดี๋ยวนี้มันบ้านผมนี่หว่า โอเค นะครับ ผมก็มาตัด หาตัดหาทำอะไรกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะแหลก มีอะไรให้ทำไหม ตรงนี้ก็มีแต่ม้านะ ม้าพันธุ์เดียวกันด้วย เราต้องการแค่ขนแกะและเนื้อ เพื่อไปนอนนะครับ นั่นไก่ ผมต้องการแกะครับ ไม่ใช่ไก่ แกะอยู่ไหน แกะ หวัดดีน้องไก่ กินอาหารต่อหน้าเลยนะ น้องหมูน้องแกะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ โอเคนะครับ กลับบ้านกันเลย ถ้ามีเสียงอะไรก็ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าด่าดีกว่า ได้นะ อย่าดูดีกว่านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ซอมบี้ ซอมบี้มาจากไหนอะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย มีอีกปะเนี่ย อู้ โอเค เออ เตาก็วางไว้นี่แล้วกันนะครับ โต๊ะกินอาหาร โอเค เตียงมันดูเรียบเนียนยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับโต๊ะกินข้าว ปิดแล้ว สี่ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้านะครับ